ถิงถิงบิงซู แฟรนไชส์ขนมหวานเปิดรับจังหวัดละหนึ่งราย ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ธุรกิจร้านขนมหวานและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพถือว่ามาแรง โดยเฉพาะกลุ่มน้ำเต้าหู้ เต้าฮวย น้ำขิง นมสด สาเหตุที่ทำให้ธุรกิจร้านขนมหวานเพื่อสุขภาพได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเกิดจากเทรนด์สุขภาพนั้นกำลังมาแรง คนไทยหันมาดูแลและใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ที่สำคัญของกินหรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย จึงไม่แปลกนะครับที่จะมีหลาย ๆ แบรนด์ทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่กระโดดเข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดขนมหวานและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือถิงถิงบิงซู เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทย ที่มีเมนูตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค จนธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็วภายใน ห้า ปีมีมากกว่า สี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ เรื่องราวและกลยุทธ์แฟรนไชส์ร้านขนมหวานเพื่อสุขภาพถิงถิงบิงซูน้ำขิงน่าสนใจอย่างไร ผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้นถิงถิงบิงซู ร้านถิงถิงบิงซูนั้นเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาแรกเปิดที่สาธุประดิษฐ์ ยี่สิบหก โดยถิงถิงนั้นมาจากชื่อหลานสาวของอาม่า หลังจากนั้นได้นำสูตรขนมหวานของอาม่าที่เคยทำกินในครอบครัวมาพัฒนาและปรับปรุงสูตรในสไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดยมีทั้งสูตรดั้งเดิมและสูตรใหม่ เลือกใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียม รสชาติหวานน้อยเพื่อสุขภาพ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย จนกลายมาเป็นบิงซูน้ำขิง ชูคอนเซปต์ร้านขนมสไตล์ไทยจีน มีสโลแกนสุขภาพดี หมื่นปี หมื่นหมื่นปี การปรับปรุงสูตรของถิงถิงบิงซูนั้น เมื่อรู้ว่าเมืองไทยอากาศร้อน ถ้ากินขนมหรือเครื่องดื่มที่มีรสเผ็ดและร้อน อย่างบัวลอยน้ำขิงนั้นก็อาจจะไม่เข้ากับอากาศร้อนบ้านเราเท่าใดนักนะครับ ทางเจ้าของร้านจึงประยุกต์นำความเย็นของบิงซูคู่กับความเผ็ดของน้ำขิง เป็นเมนูใหม่ บิงซูน้ำขิง ที่มีรสชาติหวานหวานเผ็ดเผ็ดกินได้ทุกเพศทุกวัย กลายเป็นเมนูชูโรงที่ช่วยดันยอดขายร้านขนมหวานเพื่อสุขภาพให้ได้ความนิยมอย่างรวดเร็ว กระแสของร้านถิงถิงบิงซูนั้นมาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ เปิดบริการมา ห้า ปี มีถึง สี่สิบสี่ สาขา โดยสาขาที่เปิดส่วนใหญ่นั้นอยู่ในพื้นที่ใกล้แหล่งชุมชน เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย เวลาที่ผู้ใหญ่หรือคุณปู่คุณย่าอากงอาม่าไปกิน ก็จะได้พาลูกๆหลานๆไปด้วย เพราะเมนูของร้านถิงถิงนั้นไม่ได้มีแค่สำหรับคนสูงวัยเท่านั้น ยังมีเมนูขนมหวานอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่เด็กๆกินได้ ผู้ใหญ่กินดี จุดเด่นของถิงถิงคือเมนูหลากหลาย มีการพัฒนาเมนูใหม่ๆอย่างต่อเนื่องในทุกๆ สอง เดือน จะออกเมนูใหม่หนึ่งครั้ง หรือ New Product Development เอ็น พี ดี โดยมีทั้งเมนูร้อน เมนูเย็น เมนูบิงซู เมนูเครื่องดื่ม เมนูไอศครีม เมนูอาหารทานเล่น เช่น บิงซูน้ำขิง บิงซูเต้าทึง บิงซูเต้าหวย บิงซูน้ำเต้าหู้ บิงซูชาไทยมุก บิงซูแปะกล้วยนมสด บิงซูนมสดไข่เค็ม บิงซูสตรอเบอรี่ เต้าหวยนมสดบัวลอย เต้าหวยน้ำขิง เต้าหวยน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้งาดำเลเปอร์ บัวลอยนมสด บัวลอยน้ำขิง บัวลอยน้ำเต้าหู้ ชาไทยเฉาก๊วยเย็น ไอติมน้ำเต้าหู้อาม่า ไอติมมะพร้าวหอม ชาเขียวมัทฉะ ชานมไข่มุก ชามะลิ นมสดลาวาคัสตาร์ด เกี๊ยวอาม่าดุ เกี๊ยวหมาล่า ซาลาเปา กุยช่ายทอด มันโถทอดสังขยา และอื่นๆอีกมากมาย กลยุทธ์แฟรนไชส์ช่วยขยายสาขา ถิงถิงบิงซู หนึ่ง รสชาติอร่อย ใครกินแล้วติดใจบอกต่อแบบปากต่อปากหรือ word of mouth หลังจากลูกค้ามากินที่ร้านแล้ว เมื่อรสชาติอร่อยก็จะรีวิวผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทำให้ร้านถิงถิงนั้นเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยไม่ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ เมนู signature ที่คนพูดถึงกันมากครับ คือบิงซูน้ำขิงที่กินได้ทั้งครอบครัว โดยทั่วไปร้านถิงถิงจะมีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าบางรายที่เป็นผู้สูงวัย ถ้าวันหน้ากลับมากินอีกครั้งก็จะพาลูกหลานมาด้วย ส่วนลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นที่มาลองกินครั้งแรกแล้วติดใจ ครั้งต่อไปก็ชวนผู้ใหญ่ในบ้านมาลองด้วยเช่นกัน โดยมีเมนูหลากหลายมากกว่า แปดสิบ เมนู สอง ใส่ใจในรายละเอียดโดยเฉพาะความหวาน ถ้าเมนูไหนที่ต้องมีน้ำตาลนั้น ทางร้านจะมีน้ำตาลแยกไว้เพื่อให้ลูกค้าเติมระดับความหวานด้วยตัวเองได้ ใครชอบหวานน้อยหรือหวานมาก สามารถเติมได้ตามความต้องการ ล่าสุดท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็แวะมาเติมพลังอุดหนุนร้านถิงถิงบิงซูน้ำขิงเช่นกัน สาม ราคาเข้าถึงง่าย เป็นกลยุทธ์ดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี แม้จะเป็นร้านขนมหวานสไตล์ไทยจีน แต่ขายเพียงราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเท่านั้น ถือเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ ประกอบกับการมีครัวกลางเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เชนร้านอาหารหลายๆแบรนด์นั้นให้ความสำคัญ เช่นเดียวกับถิงถิง เพื่อให้แต่ละสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศดำเนินธุรกิจเป็นไปตามมาตรฐาน โดยสามารถรักษาคุณภาพวัตถุดิบและรสชาติให้เหมือนกันในทุกๆสาขา สี่ ขยายสาขาด้วยรูปแบบแฟรนไชส์เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้ร้านขนมหวานเพื่อสุขภาพถิงถิงบิงซูน้ำขิง ขยายกิจการได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันมี สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด
รูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์ถิงถิงบิงซู แพ็กเกจ S เป็นการเปิดร้านแบบ kiosk หรือ pop-up ในศูนย์อาหาร ศูนย์การค้า โรงพยาบาล หรือตามสถานศึกษา โดยสามารถขายสินค้าประมาณ สิบถึงสิบห้า เมนูในหมวดปกติ ค่าแฟรนไชส์ ห้าหมื่น บาท royalty fee หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งบลงทุน หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อายุสัญญา หนึ่ง ปี ระยะเวลาคืนทุน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี แพ็กเกจ M เป็นการเปิดร้านแบบเต็มรูปแบบ มีที่นั่งในร้าน สามารถขายสินค้าได้ทุกเมนูในหมวดเมนูปกติ ค่าแฟรนไชส์ สามแสนห้าหมื่น บาท royalty fee หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งบการลงทุน แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท อายุสัญญา ห้า ปี ระยะเวลาคืนทุน หนึ่งถึงสาม ปี แพ็กเกจ L เป็นการเปิดร้านแบบเต็มรูปแบบ มีที่นั่งในร้าน สามารถขายสินค้าได้ทุกเมนูในหมวดเมนูพรีเมียม ค่าแฟรนไชส์ ห้าแสน บาท royalty fee หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งบการลงทุน หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท อายุสัญญา ห้า ปี ระยะเวลาคืนทุน หนึ่งถึงสาม ปีเงื่อนไขในการลงทุนแฟรนไชส์วัตถุดิบส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แฟรนไชส์ซีต้องซื้อจากแบรนด์เท่านั้น แพ็กเกจ M และแพ็กเกจ L ในแต่ละจังหวัดสามารถเปิดได้ หนึ่ง หรือ สอง สาขาเท่านั้น หรือขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรและสภาพเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัด กรณีกรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดใหญ่ๆ ต้องมีระยะห่างจากสาขาถิงถิงเดิม รัศมีทางตรงไม่ต่ำกว่า หก กิโลเมตร กรณีจังหวัดอื่นๆ สามารถเปิดร้านได้เพียง หนึ่ง สาขาเท่านั้น กรณีมากกว่า หนึ่ง สาขา ขอสงวนสิทธิ์แฟรนไชส์ซีรายเดิมเปิดเท่านั้น
เมื่อดูจากรูปแบบและเงื่อนไขการลงทุนแฟรนไชส์ถิงถิงบิงซูนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับการลงทุนเปิดร้านแฟรนไชส์ไอศครีมชื่อดัง Dairy Queen โดยในแต่ละจังหวัดนั้นจะให้สิทธิ์แฟรนไชส์ซีรายเดียวเท่านั้นในการขยายสาขาในจังหวัดของตัวเอง Dairy Queen บังคับให้แฟรนไชส์ซีนั้นเปิดร้านในจังหวัดเดียวกัน สาม สาขา เปิดสาขาแรกภายใน หกสิบ วัน หลังจากทำสัญญาและเปิดอีก สอง สาขาภายใน หนึ่ง ปี โดยสาเหตุที่แฟรนไชส์ถิงถิงบิงซูและ Dairy Queen นั้นให้สิทธิ์แฟรนไชส์ซีรายเดียวในการขยายสาขาในหนึ่งจังหวัด เพราะแฟรนไชส์ซอร์ไม่ต้องการให้แฟรนไชส์ซีรายอื่นมาแย่งลูกค้ากันเอง แบบว่าใครได้รับสิทธิ์เปิดร้านแฟรนไชส์ก่อนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีแฟรนไชส์รายอื่นมาเปิดสาขาใกล้ๆกัน เหมือนกรณี เซเว่น อีเลฟเว่น ในบางพื้นที่เราจะเห็นสาขาเปิดร้านอยู่ใกล้ๆกัน ทาง ซี พี โอ นั้นจะให้สิทธิ์แฟรนไชส์ซีรายเดิมบริหารสาขาใหม่ในพื้นที่นั้นๆก่อน หากแฟรนไชส์ซีรายเดิมไม่พร้อมทาง ซี พี โอ จะบริหารให้ก่อนโดยมีการประกันรายได้ให้กับสาขาเดิมด้วย ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องเมนูขนมหวานและเครื่องดื่มของถิงถิงบิงซูนั้นมีจุดเด่นที่แตกต่างจากแบรนด์ขนมหวานเจ้าอื่นๆในตลาดอย่างเชียงซิมอีที่เน้นไปทางขนมหวานเพียงอย่างเดียว แต่ถิงถิงบิงซูมุ่งเน้นเมนูสุขภาพไม่เน้นรสหวานจึงได้รับความนิยมจากลูกค้าที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพอย่างแพร่หลาย สอดรับกับเป้าหมายเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในใจของคนรักขนมหวานสไตล์สุขภาพ และเพื่อนๆล่ะครับ ใครที่เคยทานขนมหวานร้านถิงถิงบิงซูคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเมนูไหนคือที่สุดของความอร่อย แบบมาทีไรต้องสั่งตลอด หรือชื่นชอบบรรยากาศการตกแต่งร้านเวลามาทานแล้วชื่นใจ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด